สวัสดีครับทุกคน พบกับผมเช่นเคยนะครับโค้ชชัยนะครับทุกวันบ่าย2นะครับก็มาคุยกันครับเรื่องของการทำขายตรงนะครับหรือธุรกิจเครือข่ายนะครับ ธุรกิจเครือข่ายขายตรงสีขาวใสกิ้งยุคใหม่นะครับที่ผมกำลังดำเนินการทำอยู่เนี่ยนะครับมันคืออะไรนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเทคนิคนะครับเทคนิคที่เรา จะสร้างเงินแสนจากเงิน375 บาทนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับก็เชื่อไม่เชื่อไม่ซีเรียสนะครับก็ อาจจะฟังเป็นประสบการณ์ก็ได้นะครับ ผมเอาสิ่งที่ผมเคยทำมานะครับมาเล่าให้ฟังแค่นั้นเองนะครับและผมก็ทำได้แล้วด้วยนะครับ โอเคใครเข้ามาแล้วนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นแชร์ก่อนเลยครับผมเดี๋ยวนะครับผมยังหาไม่เจอเลย สวัสดีครับโค้ชซานเยี่ยมมากเลยนะครับ ออกมาคุยกันทุกวันครับก็ถ้าใครว่างหรือใครสะดวกหรือใครเห็นไลฟ์นี้นะก็ลองฟังดูก่อนนะครับลองฟังดูว่ามันเป็นไปได้จริงไหมนะครับอย่าเชื่อนะครับจนกว่าจะได้เห็นข้อมูลทั้งหมดนะครับจนกว่าจะได้ลองด้วยนะครับ ที่นี่ลองแค่375 บาทครับ เรียนรู้อะไรเทคนิคอะไรมากมายก็จาก375นี่แหละครับ เข้ามาแล้วนะครับผมสอนให้หมดครับ ไม่ต้องไปเรียน take course นะครับ เป็น 8-9 พันหมื่นไม่ต้องครับผมสอนให้ เรื่องของอะไรครับเรื่องของการสร้าง Line OA Official Account นะครับ มีทีมงานนะครับ ที่เกือบไปลงเรียนนะครับ 9,900 โหผมสอนให้ฟรีครับ ไหนจะเรื่องของการสร้างเพจยิง ad นะครับ สวัสดีครับพี่สมชายเอาบางยอดโอเคจากกระบี่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เช็คอินนิดนึงนะครับอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับเสียงภาพชัดเจนไหมและฟังอยู่ที่ไหนนะครับผมเองนะครับพูดอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับผมก็น่าจะชัดเจนเนาะ แต่นะครับผมยังหาเพจผมไม่เจอ โอเคเจอละ ไม่ขอไปด้วย <laughs> เดี๋ยวนี้นะครับการทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงยุคใหม่เนี่ยนะครับก็มาทำกันหน้ากล้องอย่างนี้แหละครับไม่ต้องออกไปสปอนเซอร์คนข้างนอกนะครับให้มันเกิดความเสี่ยงนะครับต้องขอบคุณโควิดจริงๆนะครับชัดเจนเนาะ ขอบคุณโควิดนะครับที่บังคับให้เราต้องหาวิธีนะครับหาวิธีที่จะ อยู่กับมันให้ได้นะครับและการทำขายตรงเมื่อก่อนนะครับผมทำมา10 ปีเต็ม10 ปีกับบริษัท J นะครับกับบริษัท J เนี่ย3 ปีบริษัท I 7 ปี2เครือข่ายนี่10 ปีเต็มนะครับ ออกเช้ากลับดึกออกเช้ากลับดึกนะครับทุกวัน แต่นะครับ สวัสดีครับอำนวยเยี่ยมมากเลยนะครับ แต่ยุคนี้นะครับที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบ ยุคเก่ากับยุคใหม่นะครับเห็นชัดๆครับ ข้อหนึ่งก็คือไม่ต้องออกจากบ้าน ทำได้ สวัสดีครับพี่กรณ์จากชลบุรีเยี่ยมมากเลยนะครับ ชัดเจนเนาะ ข้อหนึ่งละไม่ต้องออกจากบ้านนะครับ อีกข้อหนึ่งเรื่องของการลงทุนนะครับ เครือข่ายเก่านะครับเริ่มต้นที่ 6,100 กับ 5,700 นั่นแพ็กเกจเริ่มต้น แต่พอมาเจอ375 บาทนะครับ โอ้โหมันต่างกันลิบลับเลยครับ โอ้โห มันมีด้วยเหรอ แน่นอนครับว่าแรกๆผมก็ไม่เชื่อเหมือนท่านแหละครับ ใครเข้ามาฟังครับร้อยทั้งร้อยครับไม่มี 99% ครับให้ 100% เต็มเลยครับไม่มีใครเชื่อหรอก ไม่มีใครเชื่อหรอกโหลงทุน375 บาทเอามาสร้างเงินแสนได้บ้าเหรอไม่งั้นก็รวยกันหมดแล้ว นี่คือเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงผ่านจอที่ผมกำลังคุยอยู่เนี่ย มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับแต่ไม่รู้ละผมรับมา 250,000 เฮ้ยไม่ใช่ 260,000 กว่าบาทแล้ว ตัวเลขมันก็ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นอยู่ตลอดลงทุนครั้งเดียว375 บาทรับรายได้ทุกๆ5วันไปตลอดชีวิตครับ ผมยังไม่ได้ยุ่งอะไรเลยครับกับแพ็กเกจ375 บาทเป็นแพ็กเกจ Diamond ของบริษัท KCM นี่คือความสุดยอด ถ้าใครยังไม่ได้รู้นะครับ น่าเสียดายโคตรๆวันนี้นะครับผมมาบอกเทคนิคให้ฟังนะครับเกี่ยวกับการทำนะครับว่าเราจะทำยังไง ไม่มีครับ ไม่มีที่ว่านะครับลงทุนวันนี้นะครับ อีก 2-3 เดือนรวย กรุณาไป ทางอื่นพัดทางนี้ไม่มีครับ ลงทุนวันนี้นะครับแล้วอีก 2-3 เดือนรวยนะครับรับเดือนละล้านเลยเนี่ย <laughs> ไปทางอื่นครับไม่ใช่ที่นี่ มันไม่ใช่การสร้างเครือข่ายครับแน่นอนครับเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ฟันธง ถ้าทำได้ก็แป๊บๆครับ เดี๋ยวก็ไปไม่รอด แต่ผมก็กล้าพูดได้เลยครับว่าที่ผมทำอยู่เนี่ย ผมถ้าทุกคนลงมือทำแบบที่ผมว่านะครับ <laughs> อย่านอกลู่นอกทางนะครับ <laughs> นอกลู่นอกทางเนี่ยผมรู้ดีครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ผมทำมาหมดแล้วครับไอ้ที่ไม่ใช่อ่ะ ไอ้เรื่องผิดๆอ่ะผมทำมาหมดแล้วครับ สวัสดีครับคุณทิพาพรอินทรรักษ์นะครับสวัสดีครับผม ดีครับครูยอดเยี่ยมมากเลยนะครับสนใจนะ <laughs> สนใจติดต่อคนที่แนะนำท่านได้เลยนะครับหรือท่านเห็นลิงก์นี้จากใครนะครับใครที่เป็นคนแชร์ให้ท่านนะครับติดต่อเขาได้เลยครับ รับรองท่านจะไม่ผิดหวังครับ สวัสดีครับคุณมานีมน เยี่ยมมากเลยนะครับเห็นไหมครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่า สิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยนะครับแน่นอนครับตอนนี้ ผมลองผิดลองถูกมา2 ปีแล้วครับเฉพาะ KCM 375เนี่ยผมก็กล้าพูดได้ว่าผมเป็นคนทำให้ดังขึ้นมา และผมก็มองเห็นแล้วว่าจะทำให้ดังแล้วแบบยั่งยืนเนี่ยทำยังไง มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับผมแค่มายืนพูดตอนนี้ผมเริ่มพูดครั้งแรก เฮ้ยวันนี้นี่ <laughs> เฮ้ยวันนี้นี่วันนี้วันที่9เดือน10โอ้โหครบ2 ปีเต็มครับวันนี้เฮ้ย <laughs> วันนี้เป็นวันครบรอบ2 ปีเต็มครับที่ผมลง Facebook วันแรกวันที่9เดือน10ปี2562นี่ปี2564เฮ้ย <laughs> อุ้ยขนลุกเลย <laughs> ผมเป็นคนทำให้375นี่ดังขึ้นมานะครับผมก็กล้าพูดได้เลยนะครับว่าผมนะครับครบรอบ2 ปีเต็มเฮ้ย <laughs> เฮ้ยจริงๆด้วย <laughs> ย้อนกลับไปดูใน Facebook ของผมได้เลยนะครับวันที่9เดือน10ปี62นะครับ375นะครับมีโอกาสสร้างเงินเดือนละ 150,000 บาท ตอนนั้นนะครับผมเพิ่งได้1,000 กว่าบาท <laughs> ผมเพิ่งได้1,000 กว่าบาท <laughs> ที่ผมกล้าออกมาพูดตอนนั้นน่ะ <laughs> แต่นาทีนี้นะครับที่ผมออกมาพูดอยู่เนี่ย ผมรับมาเกือบ 300,000 แล้ว แต่ขอโทษจริงๆแล้ว มันเลยครึ่งล้านแล้วครับ ได้จริงๆกับได้ที่โชว์อยู่นะแค่3 รหัสเองครับ แต่ถามหน่อยครับ ซื้อแฟรนไชส์หนึ่ง375 บาทมีโอกาสสร้างเงินแสนให้กับคุณได้ต่อ1แฟรนไชส์คุณจะสร้างสักกี่แฟรนไชส์ดีครับ อันนี้แล้วแต่ท่านนะครับ น่าเห็นไหมครับ <laughs> ครอบครัวพี่จิรพันธ์นะครับ6 นาที2 ปีนะครับ เดือนละ 50,000 ละโอ้เป็นไงล่ะเห็นไหมครับ เห็นไหมล่ะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ใครไม่พูดใครไม่บอกนะครับไม่ซีเรียสครับแต่ผมมาตะโกนทุกวันครับผมจะมาบอกว่าผมเนี่ยลงทุน375 บาทผมสร้างเงินแสนได้แล้ว แต่ อย่านะอย่าผมถึงเงินล้านเมื่อไรนะครับผมถึงเงินล้านเมื่อไรเนี่ย ไม่พูดแล้วครับเงินแสนนะ375 บาทสร้างเงินล้านได้ครับ นี่คือความจริงนะครับนี่คือความจริงนี่คือเป็นความการทำขายตรงยุคใหม่ที่สุดยอดที่สุดณนาทีนี้ ผมทำนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ไม่มีใครนะครับผม ไม่มีใครทำงานพื้นฐานได้เยอะเท่าผมผมก็กล้าที่จะพูดแบบนี้10 ปีนะครับกับ2เครือข่ายบริษัท J 3 ปีบริษัท I 7 ปี10 ปีเต็มนะครับออกเช้ากลับดึกออกเช้ากลับดึก ทุ่มสุดตัวครับ เจ๊งไม่เป็นท่า เจ๊งไม่เป็นท่าครับบอกได้เลย กับวิธีการนะครับที่ใครหลายๆคนนะครับ กำลังเข้าใจผิด ไม่ซีเรียสนะครับผมบอกแล้วไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ผมพูดในสิ่งที่ผมโดนมานะครับผมบอกนะครับ ผมเตือนนะครับในสิ่งที่ผมโดนมาแล้วแค่นั้นเองครับ ทุกคนจะรู้และเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเมื่อลงมือทำ แต่สำหรับทีมงานนะครับที่เดินตามผมนะครับไม่ต้องเสียเวลาเหมือนผมแล้วครับ ไม่ต้องเสียเวลาเหมือนผมนะครับ สวัสดีครับผมพี่แอลนะครับแอลยะนินนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาเหมือนผมนะครับ12 ปีเต็ม กับการนะครับลุยทำเต็มที่ ภาพความสำเร็จอาจจะไม่มีเห็นครับแต่นะครับถ้าใครได้เข้ามาฟังได้เข้ามาเรียนรู้นะครับกลยุทธ์และยุทธวิธีการที่ผมทำอยู่ ท่านก็อ่านออกเองแล้วครับว่าใช่หรือไม่ใช่ ไม่ซีเรียสนะครับถึงวันนี้นะครับผมมีรายได้ทุกๆ5วันแบบชิวๆอยู่บ้านไม่ต้องไปไหนเลย ทุกๆ5วันรอบที่แล้วนะครับ5วัน 7,500 กว่าบาท 7,500 กว่าบาท5วัน นี่วันที่9พรุ่งนี้ตัดยอดอีกแล้วมะรืนนี้รับตังค์อีกแล้ว <laughs> เดือนที่แล้วนะครับ6รอบผมรับมา 36,900 กว่าบาท ไม่ได้ลงทุนอะไรแล้วนะครับผมลงทุนไว้เรียบร้อยหมดแล้วตั้งแต่แรกคือ375ลงทุนครั้งเดียวรับรายได้ไปทุกๆ5วันไปตลอดชีวิตยันลูกหลานและการสร้างเครือข่ายแบบไหนครับที่จะไปให้ถึงลูกถึงหลาน และที่ผ่านมาครับ เจ็บและจบมาเท่าไหร่ครับ มากี่ค่าย ผมจัดเต็มมา2ค่ายครับบริษัท J 3 ปีบริษัท I 7 ปีเต็ม และที่ KCM ตอนนี้2 ปีแล้วครับ2 ปี เต็มๆรวมแล้ว12 ปีนะครับกับการที่มายืนพูดยืนบอกยืนแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านได้ฟัง วันนี้ ทีนี้นะครับผมมาบอกนะครับเคล็ดลับของการทำเงินจาก375นะครับแผนการตลาดนะครับ บริษัทนิดนึงบริษัทตั้งอยู่จังหวัดยโสธรนะครับไป search ดูได้นะครับ ข้อมูลหาได้ทุกอย่างครับใน Google อยู่ตรงไหนเจ้าของคือใครคุณเอกนรินทร์อินตรัตน์ครับเจ้าของประสบการณ์ของท่านกว่า30 ปี ไม่นะครับ ไม่สงสัยไม่เคลือบแคลง ในประสบการณ์ของท่านที่ออกแบบแผนการตลาด375นี่โอ้โหผมก็ ผมซูฮกให้เลยครับเป็นยอดมนุษย์ของการที่เราจะสร้างเครือข่ายกัน มันจะดีไหมครับถ้าเราไปหาคนมาลงทุนกันนะ ระดมคนนะ พูดแล้วฟังพูดแล้วเหมือนอะไรนะเหมือนมันนี่เกมเหมือนแชร์ลูกโซ่เข้าใจดีนะครับ ของเราถูกต้องตามกฎหมายชัดเจนครับถ้าไม่ผ่านสคบผมกล้าไปยืนพูดอย่างนี้ครับ2 ปีแล้ว ถ้าอยากรู้ว่า375จาก KCM เนี่ยเป็นยังไงครับไปดูคลิปของผมนะครับโค้ชชัย375เครดิตพิมพ์โค้ชชัยภาษาไทยครับ375เครดิตภาษาอังกฤษ ท่านจะเจอที่นั่นเกือบ200คลิปท่านดูให้หมดเลยครับ แล้วท่านจะกระจ่างแจ้งแดงแจ๋ว่า375ที่ผมทำอยู่คืออะไร วันนี้นะครับ วันนี้ของปี62ผมเพิ่งเริ่มคิดขึ้นมานะครับที่จะโปรโมท375มันดังขึ้นมา และมันก็ดังจริงๆและวันนี้นะครับ ผมมาต่อยอด375นะครับคราวก่อน375พารวยนะครับใช้กันเกลื่อนเลย วันนี้นะครับเป็น375 GET RICH ครับ เริ่มใหม่วันนี้375 GET RICH ครับตอนนี้ผมออกมายืนพูด3 เดือนแล้ว3 เดือนกับวิธีการที่นะครับผมเห็นชัดตลอดเส้นทาง ผลลัพธ์เริ่มเกิดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น ช้าเพื่อเร็ว คำพูดนี้จำเอาไว้นะครับการสร้างเครือข่ายที่ถูกต้อง ช้าเพื่อเร็ว เมื่อไหร่นะครับที่เครือข่ายมันเกิดขึ้นอย่างถูกต้องนะครับความหอมหวานตรงนั้นแหละครับ ผมไม่เสียดายเลยตลอดระยะเวลา12 ปีนะครับที่เจ๊งไปเท่าไหร่หมดไปกี่ล้าน ไม่เสียดายเลยครับเป็นค่าหน่วยกิตอย่างดีครับถึงแพงหน่อย บอกแล้วนะครับผมจะมาเอาคืนที่นี่ ผมนะครับ ผมเห็น375เนี่ย นะครับ ผมเห็นเงินหลักพันล้านครับ นี่คือ375ที่ผมมองเห็นครับผมมองเห็นเงินหลักพันล้านครับ แค่นั้นแหละครับ บอกแล้วครับ ผมจะมาเอาคืนทั้งต้นทั้งดอกครับรอบนี้ ทีนี้นะครับบริษัทชัดเจนนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับหาดูได้สินค้าของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเอ็นยืดนะครับนี่สินค้าที่เจ้าของบริษัทคิดค้นขึ้นมาเองเป็นของเราเองไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ใครมา นี่คือความสุดยอด เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะขัดแย้งกันเรื่องลิขสิทธิ์กันอีก ของเราครับ เริ่มต้นที่เอ็นยืดตอนเปิดบริษัทบริษัทเปิดมาเมื่อวันที่1ไม่ใช่สิวันที่2กรกฎาคมปี62นี่64 4 ปีแล้วความชัดมันชัดเจนอยู่แล้วครับ ถ้าไม่ชัดผมก็ไม่มายืนอยู่ตรงนี้แหละครับ โอเคนะครับสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็น Water Eye นะครับนี่ก็ใช้ดีมากๆมี2ขวดสินค้าราคาหลักร้อยนะครับแต่คุณภาพหลักพันนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟท่านชายนะครับนี่ บอกได้เลยนะครับใครท่านชายนะครับที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ ปลอดภัยมากๆและ เห็นผลชัดมากๆครับปลอดภัยด้วย375เอง นะครับมันเหมาะที่จะเอ้ยเอามาลองก่อนดิ เพราะถ้าเป็นกาแฟท่านชายส่วนมากเกือบพันทั้งนั้นหรือไม่ก็พันกว่า ใช่ไหมครับ กาแฟ KCM นะครับตัวนี้ กาแฟตัวนี้เป็นกาแฟที่ไว้สำหรับดูแลสุขภาพนะครับมันมีส่วนประกอบของสมุนไพรเยอะมากนะครับกินทุกวันดีทุกวันครับในนี้นะครับมันจะมีอยู่20ซอง20ซองเนี่ย เพราะฉะนั้นคุ้มครับ375กินได้20วันถ้ากินวันละซองนะครับแต่บอกได้เลยครับบ้านผมปาก็ไปเดือนหนึ่ง 5-6 ซอง 5-6 ถุงเนี่ย 5-6 ห่อ กินกันทั้งบ้าน กินทุกวันดีทุกวันครับทีนี้นะครับแผนการตลาดนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าเริ่มต้นนะครับที่375ครับตัวเรา สวัสดีครับพี่ปองนะครับพี่ปองจากปทุมธานีนะครับเยี่ยมมากเลยนะครับ สินค้านะครับ ผมให้เทคนิคตรงนี้นะครับว่าจริงๆแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะครับมันมีทั้งขายแล้วก็ขยาย มันต้องทำสองอย่างพร้อมกันครับ ขยายอย่างเดียวนะครับ อันนั้นเทพนิดนึง แต่ส่วนมากแล้วจะขายกันอย่างเดียว แล้วไม่ขยาย คือไม่เข้าใจคำว่าขยาย นะครับ เอาเป็นว่าค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับผมบอกงี้ก่อนนะครับ ลงทุน375นะครับได้ กาแฟเป็น1ห่อ พร้อมกับแพ็กเกจนี่คือแพ็กเกจในการทำธุรกิจนะครับ ผมอยากให้ทุกคนพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองนะครับเวลาถ้าท่านสมัครสมาชิกที่นี่นะครับสมัครฟรี วิธีการของผมนะครับถ้าสมมติว่าท่านสนใจนะครับ ผมมีผังการดำเนินงานพร้อมครับ ผังการดำเนินงานของผมเนี่ย9 step เนี่ยนะครับ step ที่7ท่านถึงจะได้จ่ายตังค์ มาเรียนรู้ก่อนครับและท่านจะต้องได้รหัสนั่นหมายถึงว่า ท่านสามารถเข้าไปแพลตฟอร์มของบริษัท KCM ที่ใช้รหัสของตัวท่านเองเข้าด้วยลิงก์ของท่านเอง เข้าไปพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองไงครับเข้าไปอ้อเห็นปุ๊บรหัสท่านถึงจะลงทุน พอท่านได้รหัสก่อนนะเพราะมันสมัครฟรีครับ แต่เมื่อท่านตัดสินใจแล้วว่าโอเคลงทุน375ปั้งครับทางเราจะแจ้งคะแนนให้และพร้อมกับส่งสินค้าให้เมื่อท่านโอนตังเรียบร้อย ธุรกิจเงินสดนะครับ จำไว้นะครับทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับกรุณาทำธุรกิจเงินสด จำไว้เลยครับถ้าเป็นธุรกิจสินเชื่อนะครับเงินเชื่อ กับการทำขายตรงไม่รอดครับ ผมฟันธง ไม่รอดสักรายนึง โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ พอเราได้กาแฟไปแล้วเนี่ยนะครับเทคนิคง่ายๆครับบางคนไม่สนใจเรื่องธุรกิจกินครับ แบบนี้นะครับผมเขียนให้ดูก่อนนะ ตัวเรานะครับ เราใช้สินค้าเราได้กาแฟ1ห่อถามว่ากินหมดไหมครับ1ห่อเนี่ย10 วันก็หมดแล้วครับ ถ้าวันละ2 ซองเช้าเย็นมั่งเช้าเที่ยงดึกมั่งแล้วแต่บางคน ไม่พอหรอกครับเดือนหนึ่งห่อนึงครับทีนี้นะครับเวลาท่านซื้อในชิ้นที่2เนี่ยนะครับ นี่เรา1นะครับเรา2 375เนี่ยครับ ชิ้นที่2เนี่ยเราซื้อแล้ว เราเนี่ยเป็น เรา1เนี่ยแนะนำเรา2ก็คือแนะนำตัวเอง เพราะเราซื้อกินเองอะ แต่ถ้าเราทำแบบนี้นะครับทำให้เราได้โบนัสที่รหัสที่1นี้ด้วย100อันนี้เทคนิคการใช้สินค้านะครับให้มันลดลง ถามว่า ถ้านะครับสินค้ากินดีเนี่ยแล้วเรากินไปด้วยแต่กูไม่อยากทำอ่ะไอ้ธุรกิจ ไม่อยากมั่วด้วย ก็มีวิธีทำให้สินค้าเนี่ยมันลดลง ถามว่าได้คืนไป100เนี่ยเท่ากับชิ้นนี้เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ275 บาท ทำกับผมนะครับผมบอกหมดอะ ไม่มีหมกเม็ดบอกได้เลยทำที่นี่ บอกจัด เนี่ยเม็ดที่2แต่ผมก็แปลกใจว่าทำไมเขาไม่พูดกันเขาไม่บอกกัน บอกผมไว้ก่อนไม่ได้เดี๋ยวมันรู้ ไม่ผมบอกหมดอะ อยากรู้อะไรบอกหมดยิ่งในกลุ่มปิดของพวกเรานะครับผมพูดผมแฉหมดอะ ใครที่ทำลับๆล่อๆผมแฉหมดอะ ทำแล้วทำให้ถูกครับมันจะได้ยืนครับไอ้ที่ผิดเนี่ยผมลองทำมาหมดแล้วผมบอกแล้ว ไม่ยืนหรอกครับเจ๊ง เนี่ยขนาดกินสินค้าถามหน่อยว่าถ้าเรากินสินค้าแล้วสินค้ามันลดลงเรื่อยอยากกินไหม ถ้าคนที่ใช้สินค้านะครับ ที่ใช้สินค้าของบริษัทขายตรงไม่ใช่ว่าบริษัทไหนครับพอตัวเองดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะเลิกครับ <laughs> ไม่กินแล้วเดี๋ยวขอกินแล้ว เลิกกิน แต่เนี่ยเรากำลังบอกวิธีให้เขากินแล้วกินได้ตลอดเลยครับ ชิ้นนี้เห็นไหมครับ เหลือ275ครับ บ้าเปล่านี่กาแฟโคตร โคตรดีเลยกาแฟ เหลือ275แล้ว ผมไม่ได้มาพูดเรื่องของการลดราคานะครับแต่ผมกำลังบอกวิธีการเทคนิค ว่าทำให้กาแฟเนี่ยนะครับ สวัสดีครับอาทิตย์เยี่ยมมากเลยนะครับ ทำให้กาแฟเนี่ยที่เรากินทุกวันเนี่ยมันลดลงได้ไง ถามว่า ห่อที่2หมดไหมครับพอยิ่งกินดีแม่ กินด้วย พ่อกินด้วย จริงไหมครับเราอยากบอกคนที่เรารักไหมครับ กินกันทั้งบ้านทีนี้ ถามว่าแล้วห่อที่2หมดก็ต้องซื้อใหม่ครับผมไม่ซื้อแบบนี้ครับ นี่ครับ เรา3แล้วเรา1เนี่ยแนะนำเรา3เราจะได้คืนมาอีก100ครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราจ่ายค่าจับคู่ไว้ด้วยครับนี่ ค่าจับคู่25 บาท สรุปลง กาแฟถุงเนี้ย เราได้คืนมา125 บาท แล้วสรุปว่ากาแฟถุงเนี้ยเหลือ เท่าไหร่ครับ เหลือ250ไหมครับ เหลือ250ไหมครับ แต่คนหลายคนไม่ยอมเข้ามาทำความเข้าใจ ผมเข้าใจดีครับ ผมก็มีนะครับ บอกอยู่ทนโท่นี่ เมื่อวาน ลูกค้าซื้อเอ็นยืด นี่ ถามผมนะครับผมตอบตรงๆราคาเท่าไหร่อะพี่ข้างกล่องน้อง600แต่ถ้าเป็นสมาชิกเหลือ375น้องค่าจะส่งว่ากันไปส่งที่ไหน แต่ เขาอยากได้2กล่อง เอางี้สิสมัครสมาชิกสิสมัครฟรีนะครับและถ้าเกิดว่าสมัครสมาชิกแล้วเนี่ยนะครับลง2รหัสเนี่ยจะได้โบนัสคืน100 บาท จาก600นะเหลือ375นะครับ2กล่อง750และได้โบนัสคืนอีก100ไม่เอา ไม่เอา ไม่ซีเรียสครับ ไม่เป็นไรครับพี่จะส่งให้เลยสาขานี้น้องไม่สมัครก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ส่งให้เลย ดูตา เราก็เอามาวางกินเองสิครับ จริงไหมครับ2กล่องนะครับเราแนะนำเอง2กล่อง2กล่องกล่องละ100 200ละ ค่าจับคู่อีก4เด้ง ไม่รู้แหละไม่รู้ใครเข้าใจป่ะ ค่าจับคู่อีก4เด้ง เด้งละ50 บาท5 4 20 200ค่าแนะนำตรง อีก200ชั้นลูก200ชั้นล้านอีก เท่าไหร่วะ20 420 บาทสรุปกำไรวางไปเลย เรามาวิเคราะห์ดูครับว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมสมัคร ทำไม เขาเจออะไรมาเมื่อก่อนไม่เอาฉันกลัวฉันไม่อยากเข้าไปยุ่งแต่สินค้าฉันอยากใช้ เพราะสินค้ามันใช้ดี ทุกคนเจอครับ ทุกคนเจอครับ เวลาไปสปอนเซอร์คน ไม่เอาน้องพี่ช่วยซื้อในรหัสน้องกันแหละ เวลาเราไปสปอนเซอร์คนนะครับ ถ้าพูดเรื่อง375เนี่ยเขาจะเบาใจไปนิดหนึ่ง ผู้มุ่งหวังของเรา บอกว่าอย่างน้อยกูโดนแค่375กูไม่โดนหลักพันแน่ ทำไมครับ ทำไมเขาถึงกลัวหัวหดตดหายถ้าเกิดว่า มีใครจะมา recruit นะครับ เรื่องของขายตรง ลองคิดดูดีๆนะครับ ทำไมครับ เรามาช่วยกันทำดีกว่าครับ เรามาช่วยกันทำแบบประมาณว่าเจอพวกเราแล้วยิ้มเลย เฮ้ย375มาแล้วเว้ย อย่างน้อยกูไม่โดนหลักพัน มองต่างมุมกันนะครับสำหรับผมนะครับผมเห็นชาวรากหญ้า ผมเห็นผู้มุ่งหวังที่เป็นชาวรากหญ้าสามารถทำธุรกิจได้สามารถมีรายได้ได้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ถ้าเขาลงมือทำอย่างเต็มที่และถ้าเกิดว่ามีตัวอย่างให้เขาเห็นครับอย่างพวกเรารุ่นแรกๆที่เข้ามาทำ ถ้าพวกเรานะครับ เฉิดฉายขึ้นมาครับทำ ไม่ใช่มีแต่โค้ชชัยคนเดียวที่รับไป 200,000 กว่า แต่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องพวกนั้นเดี๋ยวมันจะค่อยๆเกิดขึ้น มันรีบไม่ได้ครับ เรียนตามตรงมันรีบไม่ได้ครับมันต้องค่อยๆเกิดขึ้นจริงๆและเมื่อไหร่ที่นะครับผมสร้างคนที่เหมือนผมเนี่ยมีความเข้าใจเหมือนผมเนี่ยสัก 4-5 คน จากที่ผมตะโกนอยู่คนเดียว ทีนี้มาช่วยกันตะโกนหลายๆคน คนที่เขายังลังเลอยู่คนที่เขาไม่มั่นใจคนที่เขากลัวเขาก็จะได้เห็นตัวอย่าง โอ้อัพมีศักดิ์ทำงานอยู่โรงแรมแถวอ่าวนางจังหวัดกระบี่ กำลังจะเป็นมนุษย์เงินแสน ของทีมงาน375 GET RICH ลงทุนแค่375 บาทแกเป็นมนุษย์เงินแสนได้ไงวะ ในขณะที่ทำงานประจำอยู่ มันก็ไม่ใช่โค้ชชัยคนเดียวที่ได้ตังค์นะทีนี้ เมื่อไหร่ที่พวกเรานะครับ หลายๆคนนะครับ ผมก็มั่นใจครับคนที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มเรียนรู้กันตอนนี้ มองเห็นแล้วแต่อาจจะยังทำไม่ค่อยถูกกูเริ่มตรงไหนดีวะ ไม่เป็นไรครับดูไปเรื่อยๆสินค้าใช้ไปก่อนครับ ระหว่างนั้นลองชวนเพื่อนดูเล่นๆ เพราะไม่มีอะไรซีเรียสเลยครับ375 375 บาท กินกาแฟเผลอๆนะครับ ถ้าให้เพื่อนชิมนะครับเผลอๆก็กินด้วย นั่นแหละครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวกูสั่งให้สั่งพร้อมกัน สั่ง1ห่อค่าจัดส่งก็40 บาทสั่ง2ห่อก็ค่าจัดส่ง40 บาทสั่ง3ห่อก็ค่าจัดส่ง40 บาทแล้วคุณจะสั่งกี่ถุงดีครับ ระหว่าง1ถุงกับ3ถุง สั่ง3ถุงดีกว่าครับยังไงมันก็หมดครับกาแฟ กินทุกวัน เห็นไหมครับพูดไปพูดมาขายอีกแล้ว ทุกกลเม็ดทุกเทคนิคนะครับสามารถเอามาใช้ได้หมดเลยครับขออย่างเดียวอย่าให้ใครเดือดร้อน ขออย่างเดียวครับอย่าให้คนอื่นเดือดร้อนอย่าให้เพื่อนเดือดร้อน ใช้ได้หมดครับ ผมมีเรื่องแบบนี้มาเล่าได้ทุกวันครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ ขออนุญาตนะครับใช้เวลา นิดหนึ่งนะครับ เทคนิคตรงนี้ เอาแบบ พอหอมปากหอมคอนะครับถ้าใครอยากรู้นะครับว่าแผนการตลาดนะครับที่วงกลมแบบเนี้ยแล้วมันไปเจอเงินแสนได้ยังไงนะครับเข้ามาในกลุ่มเรียนรู้ของพวกเราครับ กลุ่มไลน์ครับ375 GET RICH by โค้ชชัยซึ่งนะครับใครที่เชิญท่านนะครับใครที่เป็นผู้แนะนำท่านนะครับให้เขาเชิญเข้ากลุ่มครับเข้าไปเรียนรู้ดูก่อนครับผมสอนทุกวันครับ 2 ทุ่มครึ่ง วันนี้ 2 ทุ่มครึ่งเจอกันครับ แต่รู้สึกทุ่มหนึ่งกับผมมีคิวของบริษัทก่อนนะครับ 1 ทุ่ม เจอกันที่ไลฟ์ของบริษัทก่อน โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากมากๆเลยนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับก็ฝากนะครับฝากเพจ 375 GET RICH นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็เวลาเข้ามาแล้วฝากแชร์นิดนึงนะครับเผื่อเป็นโอกาสนะครับเผื่อเป็นบุญกุศลนะครับให้กับคนที่เขากำลังรอโอกาสอยู่ผมก็มั่นใจว่ามันเป็นโอกาสกับทุกๆคนได้แน่นอนนะครับโอเคสำหรับไลฟ์นี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ